ไปดูความเคลื่อนไหวสำคัญวันนี้ที่จังหวัดสระแก้วชายแดนไทยกัมพูชากันหน่อยนะครับหลังจากที่เรายึดมาได้ทั้ง 3 จุดเรียบร้อย
ค่ะ
วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกนะครับที่พี่ๆทหารครับพานักข่าวไปสำรวจพื้นที่จริงที่จังหวัดสระแก้วนำโดยโฆษกกองทัพบกครับพลตรีวินธัย สุวารีนะครับพาสื่อมวลชนลงพื้นที่ไปที่กองกำลังบูรพาของจังหวัดสระแก้ว 3 จุดหลักๆ ก็จะประกอบไปด้วยบ้านคลองแผง บ้านหนองหญ้าแก้ว แล้วก็บ้านหนองจานนะครับ
ค่ะ
โดยมีทางพลโทวันชนะสวัสดีครับที่ปรึกษาสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ ร่วมคณะไปด้วย ไปติดตามภารกิจด้านความมั่นคงตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา แล้วก็มารับฟังภาพรวมนะครับ
ซึ่งการปฏิบัติงานของหน่วยในพื้นที่อย่างใกล้ชิดก็มีพันเอกบัญชาชาญฉลาดรองผู้บัญชาการกองกำลังบูรพามีการบรรยายภารกิจของกองกำลังบูรพารักษาอธิปไตยของชาติการควบคุมสถานการณ์ชายแดนดูแลความปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนที่บูรณาการร่วมกันทำงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพโดยผลงานเด่นสุดก็คือแผนจักรพงศ์บูรณาการ 681 ซึ่งกองกำลังบูรพาสามารถยึดคืนพื้นที่อธิปไตยของไทยได้ครบทั้ง 3 พื้นที่รวมทั้งสดุดีวีรชนที่เสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ